อะไรนะเพราะถ้าเก้าสิบเนี่ย ในวัยความจริงภายในเราก็จะประมาณเจ็ดสิบ มันก็จะแข็งแรงเท่าอาจารย์สุริยาปัจจุบันนี้นะเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเอาเจ็ดสิบเนี่ยกำลังสวยกำลังแข็งแรงเลย บวกเข้าไปเจ็ดสิบบวกเข้าไปอีกยี่สิบก็เท่ากับเก้าสิบโอ้โห เก้าสิบนะยังเดินอาราอารามยังสวยปิ๊งยังแข็งแรง นะคะคิดดู อะไรจะเกิดขึ้นโอ้โห มนุษย์มนุษย์ของประเทศไทยจะกลายเป็นมนุษย์ต้นแบบ อ่าอีกประเทศหนึ่งแล้วที่แข็งแรงที่สุดเหมือนอาจารย์นงรัตน์เคยมาบอกให้ฟังว่าประเทศไหนที่เขาอ่าอยู่ในถ้ำอยู่ในอะไรอายุร้อยยี่สิบกันทั้งนั้นเลยน่ะนะ ก็คงจะเป็นลักษณะแบบนั้นขอให้ทุกคน มั่นใจใน Hype Workshop ว่าท่านประธาน คืออ่าอยากจะบอกอีกนิดนึงค่ะว่า คนเราอะค่ะ ถ้าตั้งใจที่จะให้แล้วเนี่ย เขาจะมีแต่สิ่งที่เขาได้ไป นะคะ อันนี้มันมันเป็นเรื่องจริงๆนะคะอ่า แล้วอีกคนนึงถ้าคิดว่าจะเป็นฝ่ายแต่เอาเนี่ย มันก็จะค่อยๆหมดไป มันแปลกนะมันเป็น มันเป็นเรื่องที่ ก็แปลกเหมือนกับว่าเกิดมาเป็นมนุษย์ได้ไงแล้วทำไมมีครบสามสิบสองประการอะไรประมาณนี้ มันเป็นเรื่องที่แปลกค่ะเพราะฉะนั้น สิ่งที่แปลกวันนี้ ก็อยากเรียนถามว่า มีใครอยากถามอะไรหรือสงสัยอะไรบ้างไหมคะ อยากถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะเพราะวันนี้เราสนุกกันมากคุยกันมีความสุขมากในเรื่องของ เครื่องนวดเท้าเนี่ยเพราะว่า คือถ้าพูดจริงๆแล้วเนี่ย พี่พิมอยากจะบอกทุกคนเลยนะคะว่า ถ้าใครมีเงินอยู่แล้วเนี่ยค่ะซึ่งตอนนี้ ช่วงที่เป็นโควิดเนี่ย คนก็จะไม่ค่อยได้ใช้เงินกันมากเท่าที่ควรเหมือน เหมือนก่อนนะคะอย่างน้อยทุกคนก็ไม่ได้ โอกาสจะออกไปข้างนอกก็จะน้อยลง นะคะแล้วก็มีสิ่ง สนองโดยทางออนไลน์นี่เยอะมากเพราะฉะนั้นก็ คนที่เคยถ้าเขาไม่ได้ทำงานประจำที่จะตอออกไปทำงานเนี่ย เขาก็คงไม่ค่อยได้ออกไปเท่าไหร่เพราะฉะนั้นคนที่มีเงินน่ะมีกันอีกเยอะที่เงียบอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็แนะนำเขาในทางที่ให้เขาดูแลสุขภาพนะยิ่ง ยิ่งอยู่บ้านเนี่ยยิ่งได้นวดวันเช้าเย็นเช้าเย็นอยู่นวดเท้าอะนะคะ ได้นวดเช้าเย็นเช้าเย็นเนี่ย ยิ่งอาระอารามเลยนะคะมันจะมีความสุขมากหน้าตาจะแจ่มใส เราดูเราตอนเนี้ยที่พิมมีมีโอกาสที่จะมองหน้าอาจารย์วิสุทธิ์แล้วโอ้ยแกดูดีขึ้นเยอะท่านดูดีขึ้นเยอะเลยเนาะเออเราก็ดีใจกับท่านเนาะเพราะคนเราเนี่ยเหมือนตายแล้วเกิดใหม่อ่ะ เราต้องอนุโมทนากับเขานะที่ พี่พิมก็คิดว่าเป็นแรงบุญแรงหนึ่งนะที่อาจารย์วิสุทธิ์ระหว่างช่วงที่ทำเครือข่ายเนี่ยท่านก็ช่วยเหลือคนมาเยอะมากนะคะไป ไปไหนก็ไป อ่า อ่าก็เป็นคนที่ช่วยเหลือคนมามากเพราะฉะนั้นเวลาท่านเกิดถึง ใกล้ถึงเวลาของท่านบ้างแล้วอาจารย์นงรัตน์ก็ไปช่วยท่านมาดูสิ ใครจะคิดนะว่า คนที่จะขาจะไม่มีทั้งสองข้างแล้วอะ แล้วก็ คือ โทรหาอาจารย์วิสุทธิ์ตอนนั้นนะคือหมด คือแกโชคดีที่ว่าอาจารย์วิสุทธิ์จะเป็นนักสู้ไง เพราะฉะนั้นแต่การที่ส่งขามาให้เราดูอะ ถ้าเป็นเราเราถ้าเป็นพี่พิมพ์พี่พิมพ์ก็ ไม่สู้แล้วอะนะเพราะว่า เห็นขาแกแล้วเนี่ยแก คือเอาง่ายๆเลยนะไม่รู้จะพูดวิธีไหนอะ ไม่ว่าจะเป็นดินพอกไม่ว่าจะเป็นเปลือกมังคุดพอกไม่ว่าจะเป็น ยาหมอฉีดโอ้โหสารพัดเลย แล้วก็มารอด จากสเปรย์กัญชง แท้ๆเลยเพราะฉะนั้นสเปรย์กัญชงคือเจ้าพ่อของอาจารย์วิสุทธิ์เลยนะ เพราะฉะนั้นนอกเหนือจากนี้นอกจากเป็นเจ้าพ่อของอาจารย์วิสุทธิ์แล้วยังเป็นเจ้าแม่ของพวกเราที่เราจะสามารถติดตัวตลอดไปไหนโดยเฉพาะพี่พิมพ์เนี่ย ไม่มีเสียงที่จะมาพูดแบบนี้ได้ แต่ตอนนี้สามารถเปล่งเสียงคุยได้เป็นชั่วโมงเป็นครึ่งชั่วโมง ถือว่า ถ้าไม่ได้มาให้เวิร์กช็อปเนี่ย พูดภาษาไทยในชีวิตของพี่พิมพ์นะว่าเสียชาติเกิด ที่ทำงานมาทั้งหมดนะเจ็ดสิบแปดปี แล้วก็มามาจบสิ้นด้วยอ่าอ่าเป็นหมาล่าเนื้อที่สุดยอดมาตลอดหาเหยื่อตลอดชีวิตที่ผ่านมาก็คือทำเครือข่าย แล้วก็พอสุดท้ายก็ มาสิ้นชีพตักใส <laughs> เพราะ ไปไม่ไหว เพราะพูดมากเสียงไม่มี แล้วก็มาฟื้นคืนชีพขึ้นมาเพราะสเปรย์กัญชง คุณจำไว้เลยอ่ะที่ถ้าอะไรที่ทำให้เรามีชีวิตใหม่ขึ้นมาเนี่ยคุณจะไม่ลืมเขาเลยก็เหมือนกับที่พี่พิมพ์ไม่ลืมสเปรย์กัญชงเนี่ยแหละค่ะที่ทำให้พี่พิมพ์มีโอกาสได้พูดกับพี่น้องทุกวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อไม่มีใครถามก็อยากจะฝากบอกนะคะว่าตอนนี้ ห้อง ประชุมของเราห้องสภากาแฟก็ได้เปลี่ยนชื่อแล้วนะคะเดี๋ยวก็คงจะ มีชื่อใหม่ขึ้นมาพี่พิมพ์ยังไม่ได้ดูเนาะ เพราะว่าน้อง นวรัตน์ส่งเข้ามาห้องสภากาแฟแต่เช้าเพราะพี่พิมพ์เนี่ยมาเปิดห้อง ตอนตั้งแต่หกโมงครึ่งแล้วแต่เหมือนกับว่าโอเคอ่ะไม่เป็นไรนอนต่อ ก็ตื่นขึ้นมาเจ็ดโมง น้องนวรัตน์ก็ส่งลิงก์ใหม่เข้ามาแล้วก็แจ้งคนอื่นๆให้เข้าลิงก์ใหม่กันนะคะ ก็ เราอยู่ให้เวิร์กช็อปเหมือนพี่น้อง ด้วยกันพี่พิมพ์จะคุยกับสายงานตลอดว่า เราเหมือนพี่น้องถึงแม้จะต่างท้องกันนะคะแต่เราก็มากินข้าวหม้อเดียวกัน ก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาการที่เราจะได้มาพบกันในชาตินี้เนี่ย หรือมาทำงานร่วมกันเนี่ยไม่ใช่เป็นการบังเอิญนะคะ อ่าเป็นสวรรค์จัดสร้างสวรรค์ส่ง ให้เรามาเจอกันมาพบกันอย่างอัศจรรย์ โดยเฉพาะอย่างโดยเฉพาะทีมงานของพี่พิมพ์เนี่ยซึ่งเป็นชื่อน้องสาวเนี่ยพี่พิมพ์บอกเลยว่ายิ่งกว่าอัศจรรย์อัศจรรย์เหลือเกินอัศจรอหันกรัญยอนี่ใช้ได้เลยว่า เป็นสิ่งที่แปลกแล้วก็ที่อัศจรรย์ที่สุดนะคะเดี๋ยวเรายังอยู่ให้เวิร์กช็อปกันต่อไป อนาคตก็จะรู้ก็จะรู้กันไปเรื่อยๆว่า สิ่งที่อัศจรรย์น่ะคืออะไรบ้างนะคะก็ไม่นานเกินรอนะคะเพราะฉะนั้นฝากบอกพี่น้องเราว่า วันนี้ห้าโมงเย็นก็จะมีจิตประภัสสรนะคะใครมีเวลาว่างก็เข้าฟังนะคะเราก็จะมีสิ่งแปลกๆใหม่ๆซึ่ง สายงานของพี่พิมพ์ก็มีเยอะที่เข้ากันทุกวันเลยนะ เขาเข้าทุกวันไม่รู้เหมือนกับสภากาแฟเนี่ยเขาว่าเข้าทุกวันเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเขาพูดอะไรกันขึ้นมาเนี่ยเรารู้เราทันเหตุการณ์แล้วข้อสำคัญเราไม่ได้ไปแบกไปหามเราไม่ต้องใช้ปากเคี้ยวเราเพียงใส่หูฟังไว้แล้วเราจะไปไหนเราเดินมาเดินไปใส่กระเป๋าไปก็ฟังได้เพราะว่าถ้าเราไม่ซีเรียสณเวลานั้น เพราะก็แป๊บๆก็จบแป๊บๆก็จบแต่เราไม่ขาดข่าวนะคะเออแล้ววันนี้หนึ่งทุ่มตรงห้องคนล่าฝันนะคะ วันนี้เป็นการทำงานร่วมทีมงานของอาจารย์นงรัตน์โมปลอดค่ะ เพราะฉะนั้น เราก็มาศึกษามาเรียนรู้กันการที่เราได้เข้าห้องคนล่าฝันเนี่ย แล้วเราเข้าอย่างตั้งใจ ตั้งใจเช่น เขาจะพูดสมมุติว่าพูดประวัติบริษัท เราอยากจะรู้เราฟังฟังด้วยหูฟังเลยค่ะ แล้วหลังจากฟังแล้วเนี่ย คุณวัดเนี่ยก็ความกรุณาของคุณวัดก็จะอัดเทปไว้ให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไปฟังในเทปแล้วสะกดแล้วสะกดเขียนมาเลยค่ะเพราะพี่พิมพ์จะเห็นวันก่อนเนี่ยมีคนพูดแบบพี่พิมพ์เพี้ยเลยเพราะนั้นพี่พิมพ์มั่นใจเลยว่าเขา ต้องฟัง จากที่พี่พิมพ์พูดแล้วเขาก็ไปสะกดไปสกัดออกมาจากเทปของ อาจารย์ท่านท่านวิวัฒน์ คุณวัดคุณวัดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราทำได้ค่ะถ้าเราถ้าเราตั้งใจจริงเนี่ยเราต้องทำได้เราอย่าปล่อยให้มันเลยไปผ่านไปผ่านไปเนี่ย เราก็จะบอกว่าเรารู้สึกไม่รู้เรื่องเลย รู้สึกไม่รู้เรื่องเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำด้วยตัวเราเองอะไรก็ตามที่เราทำด้วยตัวเราเองเนี่ยมันจะมีค่าแล้วเราจะภูมิใจมากที่เราสามารถที่จะพูดประวัติบริษัทได้เพราะนั้นหนึ่งปีผ่านมาเนี่ย ก็ อยากให้ทุกคนเนี่ยฝักใฝ่จริงใจ เพราะเพราะอะไรมาเพราะถ้าเราได้สกัดออกมาจากเสียงจากเทปคุณวัดเองเราจะทำได้เลยค่ะนะคะลองสักครั้งเถอะค่ะนะคะ ส่วนเรื่องของสินค้าก็จะมีคนก็จะมีท่านหลายๆคนที่มาพูดก็แปลกแนวกันไปแต่แล้วแต่ท่านจะ คิดแต่วันนี้ถ้ายังไงก็คงจะเชิญอาจารย์วิสุทธิ์ให้พูดเรื่องของของเครื่องนะคะเพราะว่ากำลังฮอตมากเพราะนั้นเดี๋ยวพี่จะคุยกับท่านส่วนตัว <laughs> คือคือคืออ่าก็ก็เรียนเชิญท่านให้ท่านพูดเรื่องเครื่องให้ฟังอีกทีหนึ่งเพราะว่า อ่าเผื่อเผื่อว่า คือการจัด opp ในห้องล่าฝันเนี่ยเราไม่สามารถจะตอบคำถามกันได้ เพราะเวลามีจำกัดแล้วก็เป็นการบรรยาย เพราะฉะนั้นทุกท่านเมื่อท่านเจอปัญหาท่านถามท่านถามในห้องคนล่าฝันไม่ได้เนี่ย ท่านก็เก็บมาถามตอนเช้าเนี่ยค่ะเจ็ดโมงเนี่ยค่ะเราเข้ามาแล้วก็ถามไปเลยพอช่วงที่อาจารย์นงรัตน์ถามเรื่องสุขภาพท่านก็ถามไปเรื่องสุขภาพ พอช่วงหลังจากนั้นมาแล้วเนี่ยพอมีปัญหาเรื่องโน้นเรื่องนี้ก็จะเชิญอ่าก็มีคนเข้ามาในนี้เยอะก็สามารถถามได้นะคะอ่าอันเนี้ยมันจะทำให้เรารู้งานแล้วก็ไปได้เร็วขึ้นเหมือนกับน้องวริษาเนี่ยเขาไม่อยู่เฉยเลยขณะเขารับเวรรับงานอยู่ที่คลินิกอ่ะเขามีอ่าคลินิกที่เขาต้องทำประจำนะคะแต่เขาก็ติดต่อประสานติดต่อมากเขา active มากเลย ซึ่งอ่าก็เป็นสิ่งที่ดีมากที่ว่าการทำอะไรทำแล้วทำจริง ทำให้มันตั้งใจเพราะที่บอกน้องแบบเนี้ยเพราะพวกน้องๆยังอายุน้อยกันอยู่ไงแต่พี่พิมพ์ก็มีหน้าที่ว่าแก่แล้วไปไหนไม่ไหวแล้วก็มีโอกาสให้กำลังใจกันแบบนี้ค่ะนะคะก็โอเคค่ะงั้นก็วันนี้ก็เลยเวลามาถึงสิบนาทีต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าเรื่องที่มันต่อเนื่องมาแล้วก็อยากจะพูดให้จบนะคะแล้วก็ จะได้ไม่ต้องถามกันแล้วก็ฟังจากทุกห้องไม่ว่าจะเป็นวันจันทร์วันพุธวันศุกร์เนี่ยค่ะเราเข้าฟังได้แล้วก็เป็นการเข้าฟังที่เราได้ฟังกับหู นะคะแล้วก็ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เห็นสไลด์ซึ่ง การดูสไลด์เนี่ยมันอยู่ในมือถือจิ๋วเดียวเนี่ยคุณก็จะไม่เห็นอะไรหรอกค่ะนะคะมันจะไม่เห็นอะไรหรอกเพียงแต่ว่าเออมันก็มีสไลด์ให้เราดูเนาะอ่ะอย่างเงี้ยอย่างอาจารย์วิสุทธ์เนี่ยท่านพูดสไลด์เรื่องของแผนการตลาด นะคะอ่าอันนั้นจะเห็นเพราะว่าท่านกลัวคนไม่เห็นท่านก็เอาคนลูกมาเลยสี่คนมาตั้งไว้เลยนี่นะคนที่หนึ่งแบบนี้คนที่สองแบบนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะก็เอาไว้รอ ระยะหนึ่งถ้าเกิดว่า โควิดหายไปจางไปเนี่ยอาจารย์นงรัตน์ท่านก็จะจัดให้ได้เจอกันก็รอให้ท่านเกษียณก่อนแล้วกันเนาะคะเพราะว่าท่านเป็นแม่ทีมใหญ่ก็ ท่านคนเราเนี่ยถ้าใจถึงเนี่ยอะไรก็ทำได้หมดนะคะแต่ถ้าใจไม่ถึงก็ก็รอตามคนอื่นนะคะก็โอเคก็สวัสดีค่ะรุ่งเรือง ร่ำรวยนะคะทุกคนจะต้องสวยทุกคนจะต้องหล่อ แล้วทุกคนจะอายุยืนยาวมีอิสระทางเวลา พาแฟนไปเที่ยวพาครอบครัวไปเที่ยวพาลูกไปเที่ยวนะคะ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยคุณต้องแข็งแรง คุณต้องมีอิสระทางด้านสุขภาพคือแข็งแรงอ่ะไม่เจ็บไม่ป่วยอ่ะ เพราะฉะนั้นก็คือต้องย้อนวัย นะคะหลังจากนั้นแล้วคุณจะอยากไปหมดเลยทุกอย่างถ้าคุณไม่อิสระทางด้านการเงินน่ะ คุณไม่มีเงินพอที่คุณจะไปอ่ะความหวังความฝันเมื่อกี้ที่วางแผนไว้คือจบอ่ะ วันนั้นต้องทำให้เวิร์กช็อป แผนอัจฉริยะเงินไหล ที่สามารถทำให้ท่านเปลี่ยนแปลงชีวิตได้สอบถามผู้แนะนำและก็สอบถาม ทางต้นสังกัดได้นะคะขอบคุณค่ะเจอกันห้าโมงเย็นเจอกันหนึ่งทุ่มนะคะและพบกันพรุ่งนี้เช้าค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะแม่พิมพ์
ครับ
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะพี่พิมโชคดี
อนุโม
ท่านนะคะ ค่ะ
สวัสดีค่ะแม่พิมพ์
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
แม่พิมพ์
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณ
สวัสดีค่ะพี่พิมพ์สวัสดีทุกๆท่านนะคะ
อาจารย์สมพรเดี๋ยวพี่พิมพ์โน้ตหานะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้าพี่พิมพ์จ้ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณ
สวัสดีครับแม่พิมพ์
ขอบคุณค่ะ
หลังไมค์
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณคุณวัดนะคะ ว่าจะเชิญท่าน
ครับสวัสดีครับ
ค่ะว่าจะเชิญ
สวัสดีครับแม่พิมพ์หลังไมค์ด้วยครับ
ค่ะ ค่ะเมื่อกี้ว่าจะเชิญอาจารย์ไพเราะเลยไม่ได้เชิญพรุ่งนี้จะเชิญอาจารย์ไพเราะนะคะ
แม่พิมพ์ได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะว่าไงคะ
อ่าขอขออนุญาตหลังไมค์ด้วยนะครับ
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะท่านธนิสรเหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะโอเคค่ะโอเคค่ะเมื่อกี้เห็นอยู่ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะค่ะ
ครับครับ